สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ยจำปาดงนะคะ นี่แหละสวนมัน ขุดแล้วเนี่ย สวนมันก็ขุดแล้ว นี่ที่หลังนะคะ ไร่บุงที่น้ำมันท่วมเนาะ น้ำท่วมประจำ แล้วก็ขุดออก แล้วก็เริ่มปลูกใหม่อีกแล้วนะคะ มันสำปะหลังนี่จะเป็นมันพืชรื้อถอนเนาะ ขุดออกแล้วนะคะ ฝั่งนี้ก็ปลูกอีกแล้วนะคะ ขุดออกแล้วก็จะปลูกใหม่ไปเรื่อยๆ ขึ้นแล้ว เดี๋ยวหญ้าก็จะขึ้นเต็มแล้วเนี่ย ปลูกอีกแล้ว สวยงามอยู่เนาะ แต่ว่าหญ้านี่แหละเนาะ เดี๋ยวมันก็ขึ้นเต็มนะ นี่นะคะ ปลูกมันสำปะหลังนี่ ปีนี้ไม่ค่อย ไม่ค่อยเป็นราคา แต่ก็ยังปลูกประจำ โอ้ หญ้าอันนี้นะคะ ถ้ามันขึ้นเต็มเลย เดี๋ยวก็ถอนหญ้าถอนง่ายอยู่ มันเป็นดินทราย ก็จะเป็นดอกๆแบบนี้แหละ ถอนหญ้าออกแล้วก็จะสวยงาม มองไปก็ ปลูกแล้วมันสำปะหลัง ปลูกก็ขึ้นดี บางทีก็ออกใหญ่ๆ ก็จะเกิดทุกต้นอยู่นะ สวนนี้แหละที่น้ำท่วมเนาะ เวลาน้ำท่วมน้ำก็จะมาท่วมทุกปี ปลูกออกก็ รื้อถอนทุกปีนี่แล้วมัน สวยงามอยู่ เกิดทุกต้นอยู่นะ ก็เป็นมันดินทราย และหญ้า หญ้าอันนี้ก็ราก โอ้ ยาวจะได้รากหญ้า น่าจะมาถอนแล้วล่ะ ถ้าถอนออกมันก็จะ เห็นแต่มัน มันที่เกิดนี่นะก็เอาออก มันไม่ได้ปลูก จะไถแล้วก็ หญ้าออกแล้วก็จะสวย มันสำปะหลัง เหนื่อยเนาะ ทำมันนี่มันทำหลายคน ต้นหญ้าดอกๆนี่แหละมันเยอะ แล้วก็ถอนง่ายอยู่ อืม ถอนออกแล้วก็สวย นี่ก็จะเป็นยางพารา สวยงามอยู่เนาะ สวนมันสำปะหลัง วันนี้จะเป็นเดือนสิบเอ็ดนะคะ ปลูกออกแล้วก็ รื้อถอน รื้อถอนอยู่นี่แหละ มันสำปะหลัง ปลูกง่ายอยู่ แล้วก็ดูแลแบบ ไม่ได้ดูแลแบบงานประจำ แล้วก็มาพรวนดินใส่ปุ๋ยแล้วก็ เรียบร้อย อันนี้ก็ปลูกนะคะ อันนี้ก็ปลูก อันนี้จะปลูกแบบ แบบแนวนอนเนาะ เมื่อกี้แนวตั้ง นี่จะปลูกแนวนอน โอ้ ผักก็เกิดเยอะแล้ว นี่จะปลูกแนวนอนนะคะ แนวนอน ก็จะเป็นแบบนี้ก็ทำระยะห่างอยู่เพราะว่า ตอนที่มันเกิดนะคะ มันก็ เป็นระยะห่างๆนะคะ ปลูกนอน อ้าว เดี๋ยวเรามาเก็บผักอันนี้กลับไปกินดีกว่าเนาะ ผัก มะระ มะระก็เกิดแล้ว ก็จะเอาไปลวกก่อน เก็บผักไปลวกก่อนนะคะ เดี๋ยวดู น้ำท่วมก็ดินก็แตกแบบนี้แหละ น้ำท่วมแล้วก็มา ปลูกมันสำปะหลัง โอ้ นี่นะคะ หนองสระอีกหนองหนึ่ง ปลาเยอะมากเลย ไปเราเก็บผักกัน เก็บผักมะระนี่แหละไปกิน ตั้งกล้องไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเราก็จะเก็บผักกัน ผักไปกิน มันเพิ่งเกิด เพิ่งเกิดมันสวยงามอยู่ ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ออกอีก เอาไปลวกจ้ำแจ่ว ถ้าใครชอบขม ใครไม่ชอบขมมันก็ไม่อร่อยเนาะ มันกำลังเริ่มออก เก็บไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ออกอีก ถุงมาใส่ก่อน เก็บทุกวันเดี๋ยวมันก็เกิดอีก บางคนก็ไม่ชอบกินเนาะมันขม รสชาติมันก็ออกขมๆ แกมมันสำปะหลัง ต้มไปลวกกิน เก็บไปเป็นกำกำ ลวกผักจ้ำแจ่ว มันก็สุดยอดแล้วอาหาร ใบผักมะระ อ่อนอยู่เอายาวๆก็ได้นะ ได้แล้ว แต่ยอดยอด นี่นะคะเขาเรียกว่าผักมะระ อ่อนๆเนาะเอาไปลวก จิ้มแจ่วกินนะคะ นี่แหละมาบ้านๆก็จะกินของบ้านๆแบบนี้แหละ กับข้าวกับปลาเรา มีเยอะแยะนะคะเดี๋ยวเราไปเก็บอีก เต็มต้น โอ้ เดี๋ยวก็จะออกดอกแล้วล่ะ มามาเก็บผักกัน ลวกจ้ำแจ่วกัน เยอะแยะเลยค่ะผัก เก็บผักกันก่อน ไปลวกจ้ำแจ่วตอนเย็นๆ ไม่เอาเยอะก็พอแล้ว สวยๆ มันจะออกทุกปีนะคะ เก็บทุกปีก็ออกทุกปี นี่นะ มันเป็นป่า มันก็จะเกิด เราไม่ได้ปลูกนะคะ ไม่ได้ปลูก มันก็เกิดออกมา เพราะว่ามันมีเมล็ดพันธุ์แล้ว ไปลวกเอาไปนึ่งกัน จ้ำเจียว จ้ำเจียว เดี๋ยวมันสำปะหลังก็ตู หน้าบ้านเราก็กินของบ้านๆเนี่ย เยอะมากเลยนะ ออกไปเรื่อย จะยอดอ่อนๆนะ ได้เยอะแล้ว ไปใส่ ถุงก่อน ผักมะระ บางคนก็ไม่ชอบกินดอกมันขมขม เอาไปฝากเพื่อนๆด้วยเพราะว่ามัน ออกเยอะแล้ว เราปลูกมันใส่ มันก็สวย เอาไปนึ่งเอาไปนึ่ง นึ่งจ้ำเจียว กินก็แตกละแหง มันอ่อนมากเลย โอ้ เก็บน้อยเดียวเอาเต็มกระตากก็ยัง มันก็เลื้อยไปตามดินเนาะ ผักมะระนะคะตอนนี้จะเป็นผักอยู่ ต่อไปก็ออกดอกออกดอกเลื้องอลามแล้วก็กินหมาก กินหมากมันด้วย นี่กินยอดมัน ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โอ้ เก็บไปเรื่อยๆ มันก็ออกเป็น ไปจนสุดนู่นเลยนะคะ อันนี้น้ำจะท่วมแล้วก็มันก็ดินแตกระแหงนะคะเราก็ปลูกมันใส่ แต่ก่อนก็เป็นสวนใบปลูกยาเนาะตอนนี้ก็ปลูกมันใส่แล้วนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ก็นะคะ ฝากด้วยนะคะ เจ้ยจำปาดงมาเก็บผักกัน สวัสดีค่ะ